Just bounce to this.
โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม KJZ นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Vision Well Assassin Lover รักนี้อาจมีเลือด สิ่งที่หล่อไปไหนเนี่ย พุย อันหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็มาเล่นต่อจาก part ที่แล้วเลยนะฮะ โอเคก็ ผมจะเปลี่ยนแนวบ้างนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปผมจะไปเล่นพี่แป้งต่อนะฮะไอจีพี่แป้งต่อนะฮะไอ้ไม้ โอเคเอาใหม่ใหม่เมื่อกี้จอดับ กันเลยต้องจับดองอะทุย ทำจริงนะบีบมือเราที่ถือโทรศัพท์ไว้ ไม่ต้องหรอกค่ะดิฉันอาศัยอยู่คนเดียวคุณเองก็กลับไปได้แล้วคุณอยู่ในห้องรักหญิง2 ต่อ 2มันเสียมารยาทนะคะ <coughs> ดื่มเอาน้ำมาแดก อย่างนี้เองเหรอถึงว่าทำไมไม่มีผู้ปกครองแจ้งที่โรงเรียนว่าเธอลาหยุด เข้าใจแล้วเธอไปนอนพักซะ ฉันจะเอาผ้าชุบน้ำมาให้เอ้ยรู้สึกว่า เอ้ยตอนนี้อ่านแล้วนี่จ้ะ ตอนนี้นะค่ะโอ้เมาเกา ทุย เจ๊ทำไมอ่ะ <coughs> กูบ้า ไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเองเธอเก็บผ้าเช็ดตัวไว้ไหนล่ะ อยู่ ในลิ้นชักตรงนั้นนะคะ โอเคลิ้นชักนี้สินะ ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัว อ่ะเจอแล้วมาไม่ได้ไม่ใช่นะนั่นมัน โอ้โหดูลายครับลายสวยมากทุย วิธีนั้นเราและถ้าจิวนะต่างหยุดนิ่งไปช่วยกัน Save save เฮ้ย ฉันชอบลายหมีมากกว่านะผมอยากตอบอย่างนี้มากเลย บอกกับเธอดีนะแต่ฉันว่าฉัน ชอบลายหมีน้อยมากกว่า จี๊ด ตุบเอาที่ไว้เอาจิวนะคาราคว้า น้องลิงของเธอน้องลิงเหรอ อะไรคือน้องลิงไม่เข้าใจน่าเป็นกกนมั้งนะประมาณนั้นนะอะไรคือน้องลิงก็ไม่เข้าใจนะฮะ ของเธออย่างรวดเร็ว ทำอะไรของคุณกันคะเราจีตื่นการว่าอำนาจจัดการ โจรขโมยชุดชั้นใน วิตาขนาดนี้เขาไม่ต้องหัวมั้ง เข้าใจผิดแล้วฉันจะหยิบผ้าเช็ดผืนนี้ต่างหาก หลักฐานคามือขนาดนั้นแก้ตัวน้ำคุณๆนะคะ <laughs> นะอย่าเพิ่งโมโหสิฉันต้มน้ำก่อนนะ <coughs> โอ้ยหิวน้ำเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูกดแขนกูไม่แดกน้ำก่อนวะ คนบ้านี่เขินเขิน ยังพอมีแรงอยู่ใช่ไหมเอานี่บิดน้ำแค่นี้พอดีแล้วซับเหงื่อซะ ผมวางกระมังและผ้าขนหนูวางไว้บนโต๊ะเล็กๆข้างเตียง ทาจิบานะหลบสายตาแล้วเอ่ยพูด เบาๆว่า มีถูกไหมทุยขอบคุณค่ะใจ นึกว่าจะโวยวายเหมือนทุกทีนะ กลับเป็นไกลกลับเป็นเราซะแทกลับเป็นเราซะแทน คือกูอ่านผิดกลับเป็นเราซะแทน มันต้องบอกเองไม่ใช่เหรอเราซะเอง แทน กลับกลายเป็นเราซะแทนที่รู้สึกเขินขึ้นมาซะแทนด้วยเออ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกฉันแค่ทนไม่ได้ที่เห็นเธอ ดิฉันมาถึงเรื่องห้องพยาบาลแหละค่ะตอนนั้นนึกว่าจะถูกทิ้งให้อยู่สภาพนั้นแล้วซะอีกทั้งที่ตั้งใจลองสังหารคุณตั้งหลายครั้งแต่คุณก็ยัง ไม่เกี่ยวกันหรอกถึงฉันจะเป็นคนดีอะไรนะแต่การช่วยเหลือการลอบสังหารอะไรของเธอคนละเรื่องกันอีกอย่างนะฉันจะเดือดร้อนอีกครั้งถ้าฉันยังไม่ตายฉันก็คอยช่วยเธอ เมื่อเธอยามลำบากเองเฮ้อพระเอกคุณคนหล่ออ่ะสัตว์ เขาจิวน้ำเบิกตาค้างมองเราสับสนแล้ว แต่แล้วคู่หนึ่งเธอก็ขี้ยิ้มบางๆเป็นคนที่แปลกมากเลยนะคะ จะเรียกชื่อตูว่าอะไรดี KJZ เหมือนเดิมใช่ไหมวะ ไม่เลยจังเลยนะคะ KJZ ฉันก็นะฉันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะ ว่าแต่เธอล่ะ เมื่อวานเย็น อาจารย์เห็น อาจารย์ห้องพยาบาลก็บอกว่าแข็งดีแล้วไม่ใช่เหรอไปทำในท่าไหนถึงได้จับไข้แบบนี้ล่ะ พูดแล้วเจ็บใจค่ะเพราะรู้ว่าอาจารย์มีใบงานสำคัญแจกวันนี้เมื่อคืนดิฉันแช่น้ำวันเพื่อให้ตัวเองจับไข้เพราะขาดเรียนดิฉัน เดี๋ยววะดิฉันเชื่อว่าอาจารย์ต้องวางให้คุณมาส่งงานใบงานแน่ๆถึงตอนนั้น ดิฉันจะลอบสังหารคุณตอนที่เขาเปิดประตูมาค่ะ <laughs> ก็คือแบบมันแช่น้ำคุณผู้หญิงเรานางเอกเราแช่น้ำนานไปก็เลยจับไข้ใช่ไหม ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ตกใจสินะครับแผนการของดิฉัน แยบยลขนาดนี้ต่อให้พริ้วไหวดีแค่ไหนก็ไม่มีทางดูออกหรอกค่ะมันคือแผนลอบสังหาร ตกใจสุดไปเลยแหละ ก็ซับซ้อนดีแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น สู้อยู่เรียนเฉยๆก็ไม่ได้ก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอจะได้ไม่ต้องป่วยจนไม่มีแรงด้วย เออ แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ฉันแต่เป็นคนอื่นมาส่งเลย สะอึก แล้วต่อให้เป็นฉันจริงถ้าฉันสอดใบงานไว้ที่ประตูแบบที่ไม่ต้องเข้ามา แล้วใช่ไหมล่ะ แง่ <laughs> ฮะเราก็เลยเหรอ คุณจะบอกว่าฉันไม่มีสวรรค์ใช่ไหมคะทั้งที่ฉันพยายามขนาดนี้แท้ๆทำไมคุณทุกคนเอาแต่บอกว่าฉันไม่เหมาะสม <coughs> จะเป็นมือสังหารกันล่ะ เกิดยังทำภารกิจไม่สำเร็จดิฉันต้องถูก ต้องดิฉันต้องถูกกลับหมู่บ้าน แป๊บหนึ่งนะฮะขอกินน้ำก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาน้ำแป๊บหนึ่ง โอเคฮะโอเคกลับมาละใครมาอะไรเนี่ย เธอหมดสิทธิ์ช่วงรับชุดต่อตระกูลของพอดีนะสิดิฉันอยากเป็นมือสังหาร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 เงี้ย <laughs> น่ารักว่ะ ทุบที่นอนเป็นเด็กๆเลยฮะมือสังหารอะไรนี่มันน่าเป็นตรงไหนกัน แต่ดิฉันไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ เธอพูดขึ้นมาแสดงความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม ปวดหัวจัง แล้วก็ร่วงลงไปนอนบนเตียงอีกครั้ง ยังไม่ทันหายดีจะทำอะไรมาโหมาสิเดี๋ยวก็เป็นลมอีกหรอก แต่ว่าไม่มีแต่คืนปวดยาวอันนี้ตลอด3 วันที่เหลือเธอจะลุกไหวหรือไง นี่คุโกะเอาใบหน้าขึ้นร่างซ่อนปลายผ้าห่มเมื่อมองเราอย่างไม่หวั่นแล้วใส่หน้าปฏิเสธ ดีมากนอน พักรักษาตัวซะเดี๋ยวฉัน แย่ละสินี่เกือบจะมืดแล้วคืนอยู่นานกว่านี้ ได้โดนที่บ้านบ่นวิชาแน่ KJZ มีอะไรหรือเปล่าคะ อย่าจะอยู่หรอกแต่อีกใจมันก็อดห่วงเธอไม่ได้ อืม ไม่มีอะไรหรอก แต่ดูเหมือนคุณกำลังรีบร้อนนะคะ ไม่มีอะไรจริงๆคือฉันที่ฉันกังวลนะคือ คือ เธอหิวหรือเปล่านะฮ่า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  ท่าทางกบเกิดเลยความเชื่อถือนั่นมันอะไรกันคะ ก็นั่นไงเธอป่วยตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมล่ะป่านนี้ก็หิวแย่แล้ว ก็จริงของคุณค่ะ ใช่ไหมล่ะงั้นฉันจะทำโจ๊กให้กินเอง <laughs> เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าพระเอกทำอาหารกินด้วยเฮ้ยแต่แกคิดว่ากูเลยเดี๋ยวก่อนสิคะคุณทำอาหารไปด้วยเหรอ <laughs> save ไปก่อน เออเอาตอบความจริงดีกว่าครับ ต้องไม่เป็นอยู่แล้วแต่เดี๋ยวลองทำดูครับ ถ้าแบบนั้นนี่ต้องเลยค่ะดิฉันทำเองเอ้าจะมาเอาใจสาวเต็มโอ้ชิบหายเลย ฮะ นี่คือวัตถุดิบ <coughs> วัตถุดิบทั้งหมดค่ะ โจ๊กสำเร็จรูปไข่ต้นหอม ขิงซอย น้ำแค่นี้เองเหรอ ทำไมเหรอคะ แล้วเครื่องปรุงล่ะ โชยุอะไรอะไรคืออ๋อ วาซาบิผงชูรส <coughs> ซอสพริกหวานไม่ต้องใส่เหรอ นั่นคือโจ๊กที่คุณตั้งใจทำเป็นฉันทานแน่นะคะ ถ้าเธออยากจะลองเลยนะ ทำไมตีทำหน้าเอื้อมละอา เธอว่า เธอบอกว่าวัตถุดิบของเราสร้างยาพิษสลัดฆ่าแมลงขึ้นมาได้หนึ่งกระปุก <laughs> ด้วยเหตุนั้นเธอจึงสอนขั้นตอนการทำโจ๊กแบบง่ายๆให้เราดู เอ้า นี่เรามาทำโจ๊กให้มัน ให้เธอกินหรือว่าเธอมาทำกินเองให้เราดูวะเนี่ย โอ้ ทุกขั้นตอนผ่านวิธีประฐานจนเราลืมไปสนิทว่าเธอกำลังป่วยอยู่ ลองชิมดูค่ะ ทำจริงนะให้ใช้ช้อนกลางตักโจ๊กให้เราลองป้อนให้เราชิม อร่อยดีวะ จะจริงเหรอคะ อืม แล้ววันนี้ฉันไม่โกหกใครหรอกนะ แต่ว่าขอโทษนะ เรามองหาเครื่องปรุงอย่างเดียวนะไม่บอกกล่าว เธอจิ้มมองนะมองเราด้วยความสนใจจนกระทั่ง เจอแล้ว เราวางเครื่องปรุงชนิดหนึ่งใส่เข้าไปในหม้อโจ๊ก ใส่นั่นไม่ได้นะคะ เธอเตือนเสียงดังแต่ทันแล้วเรากวนโจ๊กให้เข้ากันอย่างครู่หนึ่งแล้วลองใช้ช้อนตักขึ้นมาชิม ไม่มีแล้ว เราตักโจ๊กแล้วเลื่อนช้อนให้กินที่ปากทาจิบานะ ลองชิมดูดีแล้วเธอจะตกใจ ทาจิบานะมองช้อนตรงหน้าอย่างตื่นตระหนกแล้วพิมพ์แล้วพึมพำเบาๆ <coughs> จูบทางอ้อม ถ้า นางเอกไม่พูดผมก็ไม่คิดหรอกครับ เฮ้ยเธอพูดอะไรหรือเปล่า ไม่ได้พูดอะไรค่ะ พูดจบเธอก็หลับตากั้นเจื้อนใจค่อยๆชิมรสอย่างช้าๆอร่อยจังใช่ไหมล่ะนึกอยู่แล้วว่าต้องขาดไอ้นั่น ตกใจเลยละสิ ทาจิวนะมองหน้าเราก่อนอย่างอึ้งๆก่อนจะยิ้มออกมา ปกติฉันไม่รับฟังความเห็นเรื่องอาหารของใครง่ายๆแต่สำหรับสุดปรุงนี้ขอบคุณ <sighs> ขอบคุณสำหรับการชี้แนะค่ะหนีพระเอกเราได้เรื่องเว้ยใครบอกพระเอกเราไม่ได้เรื่อง ถึงตรงนี้เราเห็นว่าทาจิบานะได้ทำหน้าที่เกินตัวไปแล้ว เราจึงบอกให้เธอไปนั่งรอที่โต๊ะจากนั้นก็ค่อยตักโจ๊กใส่ถ้วยแล้วเสิร์ฟให้ทีหลัง อืมน่าอร่อยดีเหมือนกัน เธอพักอยู่คนเดียวนานแค่ไหนแล้ว ตั้งแต่ย้ายเข้ามามัธยมปีหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านี้ฉันเรียนอยู่ที่ โรงเรียน ชนบท พอขึ้นโรงเรียนมัธยมปลายดิฉันเลยตั้งใจเข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ <coughs> แล้วเรื่องนักฆ่าอะไรของนี้เลยนักฆ่าอะไรพวกนี้เหรอมันมีจริงๆเหรอ คุณอยากรู้หรือคะสังคม นักฆ่าถือเป็นเรื่องลึกลับสุดยอดบุคคลภายนอกที่ล่วงรู้อาจจะเสียใจภายหลังได้นะคะ เล่าดิโหไหนก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ตระกูลดิฉันเป็นตระกูลนักฆ่าเก่าแก่ค่ะ แต่สมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยแม้แต่มีการฆ่าจากตระกูลรุ่นใหม่ๆปรากฏตัวขึ้นมาทุกวันทว่าวิธีลอบสังหารแบบเก่าๆก็ค่อยสูญหายไปทีละนิด ในฐานะที่ฉันถูกเลือกให้เป็นผู้นำตระกูลต่อรุ่นไปอย่างน้อยที่สุด ต้องทำการพิสูจน์ว่าดิฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสืบ ต่อเจตนาของตระกูลโดยมีลอบสังหาร ไอ สืบทอดต่อตระกูลมันก็เป็นฟังอะไรที่ดีนะ แต่นักฆ่านี่โอ้ทำไมมันต้องเป็นเรื่องฆ่าด้วยวะ ก็บอกว่าเธอกำลังรักษาศิลปะการลอบสังหารแบบโบราณอย่างนั้นเลย ถูกต้องแล้วค่ะเพียงแต่ว่าทาจิมนะ สีหมอบลงเล็กน้อยหน้าหมอบลงเล็กน้อย หากยังไม่มีอะไรคืบหน้าตระกูลของดิฉันคงหมดชื่อเสียงที่สั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และกลายเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่อาจยืน ในวงการนี้ต่อไปได้อี เจสัมผัสได้ค่ะทุย ทำสีหน้าเหมือนยังคาใจอะไรอยู่นะคะ แค่ ก็แค่สงสัยว่าทำไมเป้าหมายเธอถึงเป็นฉันเท่านั้นเองไอผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าทำไมเป็น ตัวเองนะฮะ ทำแต่ทีนะดูอารมณ์เสียที่เราถามแบบนั้น ก็เพราะคุณเหยียบเท้าดิฉันในวันโอ้ กูเก็ตแล้วงั้นกูขอโทษ งั้นฉันเหยียบเท้าเธอแต่เมื่อไหร่กันทำไม่ได้สินค้าวันนั้นคุณกับโทชิโอะรีบร้อนมากเลยวิ่งเหยียบดิฉันไปโดยไม่หันมาขอโทษสักคำฉันสาบานว่าจะแก้คุณที่ เฮ้ยเรื่องแค่นี้ต้องทำขนาดนี้เหรอวะ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเหตุผลอะไรของเธอเนี่ย โทษดีเหลือเกินที่เราอยู่ห้องเดียวกันหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้เวลาตลอด1 ปีสังเกตคุณทุกฝีก้าวเพื่อข้อมูลในการรักษาของดิฉันค่ะแต่น่าเจ็บใจจริงๆ ที่จนป่านนี้ก็ยังไม่สำเร็จสักทีไม่นึกว่าคุณจะเป็นบุคคลที่มีฝีมือทีเดียวค่ะ <laughs> พอเข้าใจแล้วที่โทชิโอบอกว่า ทาจิวานะแอบมองแล้วตลอด1 ปี เป็นผลที่น่าหัวเคกกำแพงจริง ก็ไม่เร็วสักทีเดียวหรอก แก้มของทาจิวานะออกสีหน่อยๆพูดอะไรของคุณนะถึงแม้ คุณจะจมดิฉันก็ไม่ดีใจ แต่ผู้หญิงที่มีความสามารถขนาดนี้นะฉันชอบนะ ทาจิวานะมองเรานิ่งๆสักครู่หนึ่งเธอ หน้าของเธอระเบิดเป็นสีแดงครอบคลุมไปถึงใบหูจากนั้นเธอก็ตั้งหน้าตั้งตากินโจ๊กเลยพูดอะไรกับเราอีกเลยอ้าว เราพูดอะไรผิดเนี่ย ขอบคุณที่เลี้ยงนะแต่ฉันคงได้เวลากลับบ้านแล้วแหละ แล้วตาของทาจิบานะหมอบลงเล็กน้อย จริงด้วยสินะคะก็จะค่ำแล้วถ้าอย่างนั้น ดิฉันจะไปส่งที่หน้าประตูให้ค่ะ ไม่เป็นไรเธอน่ะพักได้แล้ว โทษทีนะฉันต้องรีบกลับแล้วล่ะ ขอโทษ ขอโทษ อะไรขอโทษเพยเสร็จ คืออะไรอ่ะ ขอโทษ ขอโทษขอเพยเหรอ่ะ ไม่รู้ไม่ เสร็จผมก็เปิดประตูกำลังจะเตรียมกลับบ้าน KJZ เราอยู่ชนะเพียงเราใกล้มอง ดิฉันขอบคุณอีกครั้งค่ะ เราที่ยิ้มบางๆให้เธอ ถ้าอยากจะขอบคุณจริงๆพรุ่งนี้หายดีแล้วนะแล้วเจอกัน เช่นกันค่ะ ฮาจิมานะกับเราที่ยอมทิ้งใจเป็นครั้งแรก วิธีนั้นเรารู้สึกได้บางอย่างในใจกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ ในที่สุดสีหน้าของเราก็เริ่มร้อน จนไม่อาจสู้หน้าเธอได้และขอลากลับบ้านหลังจากนั้น ก็ขอแถมอีกนิดหนึ่งนะฮะ โอเค KJZ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ใคร จะทาจิมานะหายดีแล้วเหรอ ยังไม่หายสนิทค่ะ แค่พอมังลินไหว งั้นเหรอ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วรู้สึกว่าเจอหน้าทาจิมานะ เป็นเรื่องอะไรที่รับมือยากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย โดยเฉพาะตอนที่เธอยิ้ม <laughs> พระเอกรักนางเอกแล้วอุ้ย ฟินด้วย ก็เห็นทาจิมานะบ้างไหม บอกนั่นนัดฉันไว้ให้เจอกันหน้าโรงเรียนเห็นว่าบอกมีเรื่องจะปรึกษา ไม่นะ ไม่นะคะดิฉันก็เพิ่ง มาถึงเหมือนกัน นั่นเหลือสุขใสเข้าโรงเรียนไปแล้วมั้ง save ก่อน เดินไปด้วยกันเลยไหม ธรรมจีนะหลบสายตาพูดว่า หมายถึงให้เดินไปด้วยกันน่ะเหรอคะ เธอเหลือบตามองเราแวบหนึ่ง ตอนนั้นเองที่เรารู้สึกแบบจนทำอะไรไม่ถูก คือแบบว่าถ้าเธอไม่รังเกียจนะ เธอจะปฏิเสธไหมนะ ค่ะ เธอยิ้ม ฉันหลับขอบคุณด้วย และเมื่อวานทำให้ใบงาน ที่ฉันไปส่งหรือเปล่า แปลว่าลืมสนิทเลย โทชิโอะนั่งหมอบลงบนโต๊ะตัวเอง สงสัยกำลังงีบหลับ โทชิโอะตื่นได้แล้วเอ้ย ใครมาพูดอะไรจังเลย เดี๋ยวอาจารย์จะมาโฮมรูมแล้วนะ เอออย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน น้ำเสียงโทชิโอะฟังดูเหนื่อยๆ แม้แต่ทาจิบานะก็ยังสงสัย อยากอีเง่านะตื่นได้แล้ว รอเผลอคว้าไหล่โทชิโอะให้เขาเข้ามานั่งหลังตรง <laughs> ไม่ทำอะไรเมาเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เลยดูนะ <laughs> ต้องเอานางเอกแบบคิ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  มุชิมุชิโถย ใช่ใช่หัวเราะกันเข้าไปทั้งคู่เลย ไม่เอาหน้าหน้าโดนอะไรมาโทชิโอะ ทำใจเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเล่าเหตุการณ์ด้วยความเจ็บปวด เมื่อวานเย็น โคจิมะสารภาพรักกับฉัน นี่เรื่องใหญ่แล้ว ฉันบอกว่าขอเวลาหน่อยก็ตั้งใจปรึกษานายนั่นแหละ แต่ตอนเช้าเธอดักรอระหว่างทางเพื่อขอคำตอบ รู้สึกว่าเรื่องจะชัดเจนขึ้นมาแล้ว อย่าบอกนะว่านายปฏิเสธโคจิมะแล้วโดนอัดเพราะทำเธอเสียใจ ไม่ใช่นั่นเธอไม่ใช่คนร้ายขนาดนั้นซะหน่อยนี้ออกหน้าตาด้วย เอาปกป้องตัวเองด้วยเหรอ เพื่อตัวเอง เหรอ เนี่ยพระเอกก็คิดเหมือนผมนะฮะ แต่ฉันจะไปบอกว่าฉันไม่ชอบผู้หญิงนักกล้ามเธอเลยเสียใจเผลอลงมือกับฉันโดยไม่รู้ตัวแต่ <coughs> เรื่องนี้ฉันไม่ผิดนะฉัน ไม่น่าโคจิมะน่าถึงไม่มาโรงเรียน โคจิมะเออ โคจิมะน่าเหี้ยอะไรล่ะทุย แต่ได้ยินนั้นแล้วไม่อาจจะว่าซ้ำเติมหรือปลอบใจเขาดี อืม จริงเหรอ เธอจะให้อภัยฉันจริงๆเหรอ อืมฉันรับประกันหาทางขอโทษเธอซะ คุณโคจิมะน่าไม่ใช่คนใจร้อนหรอกค่ะแต่ ผู้หญิงทุกคนย่อมมีอารมณ์ที่อ่อนไหวเธอต้องรอ คุณไปขอโทษอยู่แน่ๆนี่ทุกคนเขากลายเป็นปีเป็นคุณตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คำพูดของเธอจิวนะทำให้เรากับจิวนะเพิ่งรู้สึกตัว เราหลบหน้าไปคนละด้านโดยมีที่โอมองตาอย่างมึนงง อะไรของพวกนายเนี่ย ผมรู้แล้วค่ะทุกท่านอุ๊บฮ่าฮ่าอาจารย์ขำแล้ววะ หน้าไปโดนมาหน้าไปโดนอะไรมาวะทาชิโอะคุง อาจารย์ก็ไปกับเขาด้วยนะครับ เคเย็น เย็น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 แล้วใช่ไหม วันนี้พอแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วระมัดระวังอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ ครับครับ งั้นฉันกลับก่อนนะ แล้วเจอกันวันจันทร์ ก็เหลือแค่ น่าจะเขาไม่หายป่วยดีวันนี้เธอจึงไม่ทำอะไรพี่เดนเหมือนทุกวันเลย โอเค <laughs> เต็มแล้วไอ้สัตว์ก็ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนที่วันนี้ จะเป็นอะไร ต่อก็อย่าลืมติดตามใน part หน้า สวัสดีครับ ขอ save ก่อน